ก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ Art Trader ทุกท่านในวัน อังคารที่ สอง กันยายนนะครับ ก็ เพิ่งตื่นนอนนะครับ ได้สักพักแล้วก็เพิ่งเสร็จจากการออกกำลังกายประจำวันนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราวันนี้เราคงมาคุยใน topic หลายๆส่วนด้วยกันนะครับ รวมถึง มีการ mention ในฝั่งของ งาน Commodity Trader นะครับในวันเสาร์ที่ หก กันยายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ก่อนที่จะไป touch ในส่วนของงาน Commodity Trader เนี่ยนะครับ ผมต้องขออนุญาต อธิบายนะครับ อธิบายกลยุทธ์ที่เราได้โพสต์ไว้ใน Facebook ก่อนนะครับในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่ตลาดหรือว่าตัวเซตเนี่ยจะเปิด นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดแอร์นิดหนึ่งนะครับ อากาศค่อนข้างร้อน มันจะออกกำลังกายเสร็จ ก็ใน ในกลยุทธ์ที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่หนึ่งนะครับ เช้าของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็คือ ผมก็ได้ มองนะครับโครงสร้างของตัวกราฟ แล้วก็ได้อนุมานว่า ถ้าเกิดกราฟเนี่ยมีการปรับตัวก็คือตัวเซตนะครับ ในราย สิบห้า นาทีมีการปรับตัวสูงกว่า หนึ่งห้าหกห้าจุดสองสาม นั่นก็หมายความว่าตัว กราฟเซตเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพื่อ สร้าง new high นะครับ new high ในในในกรอบเล็กนะครับ ในกรอบของราย สิบห้า นาที นะครับ ซึ่งเราก็กำหนดจุดเอาไว้ก่อน ทำไมทำไมเราถึงต้องกำหนดจุดนะครับ หรือว่า point ไว้นะครับ เพราะว่าการกำหนดจุดหรือว่า point เนี่ยมันจะทำให้ ตัวนักลงทุนหรือเทรดเดอร์เนี่ยใช้เป็นตัวอ้างอิงนะครับ เพื่อที่จะประเมิน นะครับรูปแบบนะครับการเคลื่อนไหวของตัวกราฟว่า กราฟควรจะปรับตัวขึ้นแบบไหนนะครับ และเราควรจะ take action นะครับในกลยุทธ์ใดนะครับเพราะคงไม่มีเทรดเดอร์คนไหน เอ่อ action หรือว่าเข้า entry exit โดยปราศจากกลยุทธ์หรือที่เราคาดการณ์ล่วงหน้า อย่างเช่น เรามองว่าถ้าตลาดสามารถปรับตัวขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย หกสิบห้าจุดสองสาม ได้ นั่นก็หมายอาจจะหมายความว่าตัว เทรดเดอร์ที่มีหุ้นอยู่หรือมี หลักทรัพย์นะครับที่มีการปรับตัวสอดคล้องกับตัวเซตหรือไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นในตัว ที เฟด ก็ตามเนี่ย ก็จะ สามารถ let profit run หรือว่า hold ในตัวสัญญาณนั้นไว้ได้นะครับ แต่นั่นคือคือหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้นะครับ แต่ หลังจากที่เราคาดการณ์ก่อนตลาดเปิดนะครับ หลังจากตลาดเปิดมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ตลาดทำค่อนข้าง ถ้าพูดถึงในเชิงของ direction เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ที่ถูกต้อง แต่ถ้ามองในแง่ของตัว ระยะทางนะครับ หรือรูปแบบที่เขา ปรับตัวขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งห้าหกห้า ก็ถือว่า เขาเปิด gap ข้ามนะครับเขาเปิด gap ข้าม จุด ที่เรา ตั้งเป็น reference ไว้นะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหม ในแง่ของ direction ในทิศทางก็เป็นการยืนยัน แต่ในแง่ของการ action สำหรับคนที่ไม่มี สัญญาอยู่ไม่มีหุ้นอยู่ก็ถือว่ามีความเสี่ยง เพราะว่าตลาดเปิด gap ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราตัดสินใจจะทำ trend following หรือไล่ราคาโดยโดยปราศจากตัวสัญญาที่มีต้นทุนต่ำนะครับ สิ่งที่เราได้เจอคือการเปิดขึ้นมามี มี ลักษณะก็คือไปเปิดใกล้กับ high high เดิม high ก่อนหน้า ซึ่งแน่นอนจิตวิทยา เวลาไปปะทะ high ก่อนหน้าเนี่ยมันน่าจะมีแรงเทขายออกมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่แรงเทขายนั้นถ้าเกิดตัว Art Trader ที่มีประสบการณ์นะครับ หากคุณใช้ โครงสร้างขององค์ประกอบของ Y แล้วก็ควบคู่กับ Fibonacci นะครับ การย่อครั้งนี้น่าจะเป็นการซื้อนะครับ ย่อเพื่อซื้อมากกว่าย่อเพื่อขาย แต่นั่นก็คือการอนุมานไว้นั้นเวลาเทรดเดอร์เราเนี่ย เวลาเรามีการคาดการณ์ด้วยองค์ความรู้ที่เรามีเสร็จปุ๊บ เวลาเหตุการณ์เกิดปุ๊บเราก็ต้องประเมินว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีผลดีหรือผลเสียต่อเหตุการณ์ที่เราจะเกิดเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อคาดการณ์กับสิ่งที่เราประเมินไว้นะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ ตัวเทรดเดอร์จะต้อง จะต้อง บริหารจัดการความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดผมใช้ข้อมูลของตัวกราฟ เฉพาะเฉพาะในช่วง วันศุกร์นะครับตอนตลาดปิดนะครับ Art Trader ทุกคนถ้ามองกราฟที่กราฟเซตเนี่ย Art Trader ทุกคนจะฟันธงอยู่แล้วนะครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามเงื่อนไขของ Technical Analysis นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กราฟมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับแต่อาจจะติดจากเงื่อนไข ของการปิดเสาร์อาทิตย์อาจจะทำให้ความมั่นใจ ลดลงหรือว่าการทำ Money Management นะครับอาจจะต้อง drop ตัวเงินลงเพราะว่าการที่เราวิเคราะห์กราฟ สิบห้า นาทีนะครับภายใต้เงื่อนไขของการหยุดเสาร์อาทิตย์มันอาจจะทำให้เกิดการ error ไม่ว่าจะ whatever ซึ่งเกิดจากสาเหตุใดๆก็ตามนั้นถึงแม้เราจะได้ได้เงินจากในครั้งนี้ไม่มากนะครับแต่ในแง่ของ money management ก็ถือว่า เรามาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เหมาะสมนะครับนั่นก็เป็นประเด็นนะครับสำหรับการวิเคราะห์กราฟ ก็โดยส่วนตัวก็ยังมองนะครับว่ากราฟยังมีทางขาขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่ากลยุทธ์ที่คุณจะต้องใช้ ก็คือการการรอย่อและเข้าซื้อในจุดที่ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ซื้อด้วยปริมาณเงินที่ไม่มากนัก นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวตัวนักลงทุนเองนะครับที่ ที่จะประเมินความเสี่ยงหรือหาวิธีการในการประเมินความเสี่ยงให้สอดคล้องกับสไตล์การลงทุนของตัวเองนะ ถ้ามองจากใน ใน วิดีโอนะคุณก็จะเห็น ชุด ดี วี ดี นี่นะครับ อันนี้ผม กำลังพยายามที่จะ นั่ง write วิดีโอนะครับ นั่ง write ตัว ดี วี ดี นะครับ เพื่อ นำเอาไป เขาเรียกว่า เอาไปแนะนำให้ตัวนักลงทุนนะครับ ที่เข้าจะเข้ามาใน งานสัมมนา Commodity Trader ได้มีโอกาส ผมใช้คำว่า ช้อปปิ้ง แล้วถือเป็นการ ผมใช้คำว่าเป็นโปรโมชั่นเล็กน้อยๆสำหรับตัว Art Trader นะครับ ที่ที่สนใจเรียนรู้ใน ในการเทรดในสาย Art นะครับ เพราะว่าเราจะมีการทำโปรโมชั่นนะครับ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็เป็นการ limit นะครับ เฉพาะบางบางชุดนะครับ บางชุดก็อย่างที่เคยรับปากก็จะเอามาลดให้ในขณะที่ว่า น่าสนใจน่าดึงดูดนะครับ ในขณะที่บางชุดก็ลดแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ แต่ก็ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับ หลายคนก็ถามนะครับว่า อาจารย์ธิติไป ไปต่างประเทศเนี่ยไปสอนเนี่ยนะครับ ที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีมุมมองหรืออะไรที่ แปลกๆใหม่ๆหรือไม่นะครับ ที่อยากจะมาแชร์ไอเดียให้นักลงทุนฟัง ก็ ผมมอง ผมมองในแง่ของการเป็นนักลงทุนนะครับ ที่ใช้กราฟมันก็เหมือนเราเป็นนักลงทุนประเภท worldwide วิธีการหรือ methodology ใดๆก็ตามนะครับ ที่เราเคยใช้ในในประเทศเราได้ แน่นอนเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในต่างประเทศได้เช่นกัน <coughs> โดยเฉพาะเรื่องกราฟนะครับ เพราะว่ากราฟมันเป็น ภาษาสากลที่มีการติดต่อสื่อสารกัน ค่อนข้างง่ายนะครับ เหมือนกับ จริงๆต่างประเทศเนี่ยผมไปตั้งแต่ตอนที่ยังทำงานนะครับ อยู่บริษัทเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งของ Country Manager หรือว่าคนที่ ต้องรับผิดชอบดูแลสำนักงานสาขาประเทศไทยเนี่ยนะครับ ทุกเดือนแล้วก็ต้องมี meeting เพื่อที่จะไปประชุมนะครับ อัปเดตนะครับ เกี่ยวกับผลงานการดำเนินงานของสาขา ซึ่งบริษัทที่เราทำงานอยู่ก็มีสาขาอยู่หลายประเทศนะครับ ก็ทำให้ผมมีความคุ้นเคย ในแง่ของการเดินทางและการทำงานติดต่อประสานงานกับบุคลากร ในประเทศต่างๆ ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บุคลากรที่คิดว่าทำงานร่วมกันยากนักยากหนาอาจจะเป็นในแง่ของตัวอินเดีย แล้วก็ตัวเวียดนามนะครับ เขาจะมี character พิเศษบางอย่างที่ ที่อาจจะเข้าถึงยากในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเข้าถึงได้แล้วก็มีปัญหานะครับ จากประสบการณ์ที่ไปต่างประเทศมานานพอสมควรนะครับ ก็ได้สัมผัสกับตัวนักลงทุนนะครับ ตัวเทรดเดอร์นักวิเคราะห์ต่างๆ ในภาพรวมเนี่ยผมมองว่า ในเทคนิคของการใช้กราฟเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ เพราะตัว เทรดเดอร์เองก็ ก็ยังก็ยังแสวงหาวิธีการนะครับ วิธีการในการที่จะ ทำให้ตัวเอง ได้กำไรจากตลาด ในส่วนของคนที่ใช้เทคนิคก็เหมือนกันนะครับ มันก็ยังเป็นเป็นเกี่ยวกับ classical technique หรือแนวคิดเดิมๆที่จะต้องใช้ระบบเทรด หรือว่าจะต้องใช้ อินดี้ cross กันไป cross กันมา แต่เนื่องจาก Art Trader เนี่ยเราเรามีการไปแชร์ไอเดียในต่างประเทศ ค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็นานพอสมควรนั้นเนี่ยเราก็จะเราก็จะได้กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับ ที่มีแนวความคิดว่าการเทรดเนี่ยมันน่าจะมาจากความฉลาดของสมองมนุษย์มากกว่าการ follow นะครับ การ follow ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็ดีนะครับ แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วคุณ follow หมายถึงว่ามันไม่มีเหตุผลรองรับนอกจากการ follow มันอาจจะดีในแง่ของคนที่ผมใช้คำว่าไร้ไร้ไร้ซึ่งปัญญานะครับ ไม่สามารถจะคิดเองทำเองได้นะครับ มันอาจจะเหมาะสมกับเทรดเดอร์เพศนั้น แต่เทรดเดอร์เพศนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเสียหรือเขาได้ เขาก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไร แต่เขาจะ think back กลับไป และพยายามที่จะปรับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก เสียครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้าก็ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร แต่เขามีความเชื่อว่า Holy Grail ที่เขาถืออยู่นะครับ ที่เขาทำตามอยู่เนี่ย โดยไม่เข้าใจมันเนี่ย ได้แต่ follow เนี่ย มันจะทำเงินให้เขาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด Holy Grail นั้นมีปัญหาแน่นอนว่าตัวคนที่ทำ Holy Grail นะครับ หรือคนที่เป็นตัว leader ก็จะออกมาทำให้สมาชิกเนี่ย cool down แล้วก็ follow ต่อไปนะครับ ซึ่งในแนวทางของ art เนี่ยเราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เราเรามีความคิดว่า เทรดเดอร์มันเป็นการเทรดมันเป็นสไตล์ มันเป็นวิธี มันเป็นวิธีการนะครับของของนักลงทุนแต่ละคนของเทรดเดอร์แต่ละคน แต่ละคนก็ต้องมีวิธีการในการที่จะมีวิธีการในการมองตลาดที่แตกต่างกัน มีวิธีการในการถือครองหุ้นหรือสไตล์การลงทุนที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเก็งกำไรระยะสั้นระยะกลางระยะยาวในแง่ของการลงทุน นั้นทุกคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน นั้นการเป็น follower ที่ว่า follow โดยปราศจากความคิดอาจจะอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับเทรดเดอร์รุ่นเก่าๆ หรือคนที่มองว่าตลาดมันมันง่ายนะครับ มันง่าย มันง่ายคือไม่จำเป็นต้องศึกษาหาความรู้แค่ follow ผู้เชี่ยวชาญนะแต่ในทางปฏิบัติมันก็ค่อนข้างยากนะครับ การที่ Art Trader เข้าไปเนี่ยมันก็มันก็สร้างมุมมองหลายๆอย่างในแง่ของของ New Era หรือว่าในแง่ของการเติมเต็มความคิดของเทรดเดอร์บางคนที่ขาดหายไปนะครับ มีหลายปีก่อนนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปแล้วไปแชร์ไอเดียในต่างประเทศใหม่ๆนะครับ หลังจากที่เราแชร์ไอเดียจบเนี่ยนะครับ ตอนที่เรากำลังจะกลับบ้านก็มีนักลงทุนเป็นเป็นผู้ชายนะครับ สี่ห้าท่านเดินเข้ามาแล้วบอกแล้วบอกว่าเออมิสเตอร์ทิติครับผมเนี่ย attend ในคลาส Technical Analysis เนี่ยมาเยอะมาก เข้าทุกสัมมนา เข้าทุกคลาสที่ที่เปิดทำการสอนจากไม่ว่าจะเป็นกี่สำนักก็ตามนะครับ ผมไม่เคยเห็นสไตล์การสอนในแบบนี้มาก่อนเลย นะครับไม่เคยเห็นวิธีการในการเจาะลึกลงไปในจิตวิทยาในตัว pattern เขาก็ถามว่า อาจารย์ธิติเอา แนวความรู้หรือแนวความคิดเนี่ยมาจากตำราเล่มไหนล่ะครับผมผมอ่านแล้วผมไม่เคยเจอเลย ผมก็บอกว่าแนวความคิดของ Art Trader เนี่ย มันไม่ได้เอามาจากตำรานะครับแต่เอามาจากประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน หลายปีในตลาดนะแล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ ให้มันมีมีมีผมใช้คำว่ามีความ กลมกล่อมนะครับแล้วก็มีมีความเป็นตัวเทรดเดอร์ซึ่ง ซึ่งอ้างอิงจากปัญญาและพลังสมองของตัวเทรดเดอร์แต่ละคนเองที่จะคิดวิเคราะห์เพื่อหากลยุทธ์ที่เหมาะสมนั้นถามว่าในตำรามีไหมในปัจจุบันยังไม่มีแต่ถ้าเกิด Art Trader คนใดที่เรียนรู้ไปและอยากจะไปเขียนตำราเพื่อแชร์ไอเดียเราก็ไม่ว่าเพียงแต่ว่า คุณก็ต้องมีความรู้จริงๆนะครับอย่าไปงูงูปลาปลาผมเคยเห็น Art Trader บางท่านนะครับ อยากเขาผมใช้คำว่า อยากดังหรือ อยากดังก็เลยเอาไปเอาวิธีการเนี่ยไปเขียนเป็นตำราแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ย เวลาส่งต้นฉบับมาให้ดูเนี่ยลีลาหรือวิธีการเขียนมันยังไม่ลุ่มลึกพอมันจะกลายเป็นตำราเพื่อให้จำมากกว่าตำราเพื่อให้เข้าใจ นั้นผมก็เลยคุยกับเขาว่า เออ เอาไว้คุณเรียนรู้ให้มันลึก ลึกกว่านี้ได้ได้ได้หรือไม่นะครับแล้วคุณค่อย ค่อยอยากจะเขียนตำราหรือจะเผยแพร่ตัวเองในฐานะผู้รู้เพราะว่า ส่วนตัวผมก็ไม่ได้หมายอะไรนะครับเพราะผมผมถือว่า Art Trade การเผยแพร่ Art Trade ก็อยากจะให้วิธีการในการเทรดมันเผยแพร่ไป สู่สู่คนในมุมกว้างแต่การเผยแพร่สู่คนในมุมกว้างนั่นก็หมายความว่า มันควรจะเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านั้นในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับผมไม่อยากให้ตำราในเชิงของ Art Trade เนี่ย เหมือนเป็นตำราราคาถูกที่คุณ ไปหาพบเจอใน bookstore ทั่วๆไปนะครับที่ ที่เขียนจากคนที่ไม่มีความรู้ที่เขียน cheer up ว่าจะรวยอย่างเดียวหรือการลงทุนมันง่ายๆนะครับ ไม่อยากให้มองแบบนั้นอยากให้มองในสิ่งที่เป็นจริงไม่อยากให้ถูกล่อลวงหรือหลอกลวงจากพวก คนที่ไม่มีความรู้แต่ว่าอยากดัง ผมอยากจะ ให้ให้แนวคิดในจุดนี้ไว้ก่อนนะครับว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในฝั่งของประสบการณ์ที่เคยไปแชร์สำหรับตัวโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์เนี่ย หลายโบรกเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างก็จะมีเจ้าที่การตลาดนะครับคืออย่างในโบรกเกอร์ในต่างประเทศเนี่ยระบบการทำงานเขาจะไม่ค่อยเหมือนเรา นะครับ ในต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งโบรกเกอร์หรือเจ้าที่การตลาดนะครับออกเป็นสอง สองสายงานนะครับแต่ take care ลูกค้าเหมือนกันก็คือสายงานที่เป็น รับเงินเดือนประจำนะครับแล้วก็ สิ้นปีก็มีโบนัสตามผลงานครับ เป็นโบรกเกอร์หรือเจ้าที่การตลาดที่ที่รับเฉพาะค่าคอมมิชชั่น สองกลุ่มนี้เขาก็จะทำงาน แตกต่างกันนะครับคนที่โฟกัสคอมมิชชั่นก็คงเหมือนบ้านเรานะครับก็อาจจะมีเงินเดือนให้บางส่วน ให้พอ survive ให้พอใช้จ่ายได้ จากนั้นเงินส่วนใหญ่หรือรายได้ส่วนใหญ่เขา ก็จะมาจาก ค่าคอมมิชชั่นที่ลูกค้ามีการซื้อขาย แน่นอนครับเวลาเกิดระบบพวกนี้นะครับ จริงๆมันก็เหมือนดูว่าพยายามที่จะแบ่งแยกนะครับตัวตัว marketing ให้มันแตกต่างกัน แต่จริงๆแล้วสองกลุ่มเนี้ยเขาก็ยังทำงานร่วมกันอยู่ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เจ้าที่การตลาดที่ ที่มี ที่รับเงินเดือนนะครับเขาก็คิดว่าเอ้ยทำงานมากก็ ก็ผลงานก็ไม่ได้มากหรือสอดคล้องตาม เวลาเขาได้ลูกค้ารายใหญ่ๆมาเขาก็จะ push ไปให้เจ้าที่การตลาดที่เป็น ที่เป็นฝ่ายรับค่าคอมมิชชั่น แล้วก็มีการทำ profit sharing กันนี่เป็นต้นนะครับ ที่ผมไปสัมผัสในต่างประเทศมาก็จะเป็นสไตล์นี้ โลกของการลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับ มันก็จะเป็นที่ที่มาของ ของจุดเริ่มต้นของนักลงทุนที่อยากจะไปแสวงหานะครับ โอกาสหรือ opportunity ใหม่ๆนะครับ ในส่วนของของตัวผมเองนะครับ ก็คิดว่า ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับการแชร์ไอเดียหรือด้านการลงทุนก็คิดว่าอาจจะโฟกัสไปที่ต่างประเทศมากหน่อยนะครับ ก็อาจจะเดินทางไป เดือนละครั้งสองเดือนครั้งนะครับ เพื่อไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับกับนักลงทุนชาวต่างประเทศในขณะเดียวกันก็ไปหาหรือไปไปดูลู่ทางหรือกิจกรรมให้เทรดเดอร์รุ่นน้องๆนะครับได้ ได้มีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มเติมสำหรับตัวโครงการ Community Trader นะครับในวันเสาร์ ที่ หก กันยายนที่จะถึงเนี่ยนะครับ ก็ ตัวตัวความหลากหลายนะครับ หรือสิ่งที่มัน challenge ผมมากก็คือการที่ เราได้รับเกียรตินะครับ จากตัวตลาดหลักทรัพย์โดยตรงเนี่ยนะครับ ให้ บินมาบรรยายนะครับ โดยที่แน่นอนครับ เราไม่ต้องควักกระเป๋าในแง่ของจ่ายค่าตัวเข้ามา เพราะถือว่าเป็น เป็นการคุยกัน นอกรอบแล้วค่อนข้างจะรู้จักกันในระดับหนึ่ง เพราะว่าผมก็ไปบรรยายต่างประเทศหลายปีแล้ว เวลาเขา refer อะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะการที่เราเข้าไป ติดต่อตลาดทรัพย์ในในระดับที่ มีโบรกเกอร์นะครับ หรือว่านักลงทุนรู้จักเราอยู่แล้ว มันก็ง่ายที่จะ cross check นะครับ ตัวตัวตลาดเองนะครับเขาก็ willing นะครับที่ที่จะมาบรรยายนะครับเขาก็ได้จัดตัววิทยากรนะครับที่มีคุณภาพ ที่มาแชร์ไอเดีย ให้นักลงทุนในบ้านเราได้ได้เปิดหูเปิดตากันบ้างนะครับ ในทริปนี้ก็จะมี มีการพูดถึงเรื่องแน่นอนครับเวลาตลาดทรัพย์มาเขาอยากจะพูดว่าตลาดทรัพย์เขามีมีดีอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น connection นะครับกับ ตลาด ซี เอ็ม อี หรือ Chicago Mercantile Exchange นะครับ ซึ่งทำให้ตลาดหลักทรัพย์ ที่จะมาบรรยายนะครับ ก็มีมีความสามารถมี product ให้คุณเลือก คุณจะเทรดในต่างประเทศไปทางเขาเนี่ยได้เลยไม่มีปัญหา นะครับ โดยค่าคอมที่ที่ถูกถูกกับบ้านเราเยอะนะครับ ใช้คำว่า ถูกขั้นต่ำก็อย่างแย่ๆก็ครึ่งหนึ่งครับ อย่างดีอย่างสุดๆก็หนึ่งในห้า เวลาที่คุณจะจะเทรดด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถเล่นกับอะไรได้ได้เยอะนะครับ ตัววิทยากรที่ที่ผมคุยเนี่ยเขาจะมาสามท่านนะครับ ก็มีระดับ General Manager มาคนหนึ่งซึ่งคุณจะพบกับเขาแล้ว นะครับในในการสัมภาษณ์นะครับ ก็คือมิสเตอร์ฟรีนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่ที่อยู่ในตลาดทรัพย์มานานนะครับ ก็จะมีความรู้ ในมุมมองของระดับบริหารนะครับ ที่จะสามารถแนะนำคุณได้ในส่วนของในเชิงกว้างนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีมิสเตอร์สเรด นะครับสเรดก็จะเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว Product ของตัวตลาดหลักทรัพย์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ Product ต่างๆ ความหลากหลายนะครับ แนะนำในในทั้ง ภาพกว้างแล้วก็เชิงลึกเพื่อให้คุณมีความเข้าใจมากขึ้น การบรรยายเนี่ยผมคุยกับทางตลาดหลักทรัพย์ ที่นู่นหรือ บี เอ็ม ดี หรือ Bursa Malaysia Derivatives เนี่ยนะครับ บอกว่าอยากให้ rearrange ตัว presentation ใหม่ให้มันเป็นให้มัน friendly มากขึ้นนะครับ ไม่เอาแบบเอาชาร์ตเอากราฟมาเปิด แล้วก็พูดบรรยายแบบทั่วๆไป ที่เราเคยไปฟังบรรยายจากตลาดหลักทรัพย์ แต่อยากให้พูดแบบเป็นกันเองมากกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายของแต่ละอันเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาช่วยสรุปให้นะครับ ให้นักลงทุนได้เข้าใจนะครับ หลายคนเนี่ยอยากมาในงานนี้มาก แต่เขาติดขัดในเรื่องของตัวภาษา ผมก็บอกว่า เอ่อแน่นอนครับ จะให้วิทยากรมาบรรยาย ในในภาษาไทยคงเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าโลกนี้มันมันเป็นโลกของ globalization มีการติดต่อสื่อสารกัน ภาษาอังกฤษถือเป็นภาษาที่ที่เราเรียนมานานแล้วนะครับ เราจะมีความเข้าใจ อย่างน้อยสุดก็คือ มากกว่าภาษาอื่นนะครับ แต่ก็ยังน้อยภาษาไทย แต่ก็ถือว่ามากกว่าอื่นนั้นอย่าอย่าพยายามทิ้งโอกาสตัวนี้ในแง่ของการลงทุนนะครับ นอกนอกจากตัวมิสเตอร์ทรีแล้วก็มิสเตอร์สเรดนะครับ นะก็ยังมีเทรดเดอร์อีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่ ที่เขาเรียกว่าได้รับความไว้วางใจจากทางตลาดหลักทรัพย์ให้เป็นวิทยากรนะครับ ไปบรรยายที่ต่างๆค่อนข้างเยอะ นะครับ เขาก็จะมาแชร์ไอเดียมุมมองประสบการณ์ด้านของการเทรด นะครับ ก็ส่วนผมเนี่ยก็จะ มาแชร์ไอเดีย ที่ หรือมุมมองที่เกี่ยวข้องกับตลาด ต่างประเทศหรือ Product ที่เป็นไฮไลท์ของทาง บี เอ็ม ดี นั่นก็คือ ซี พี โอ เพราะว่า ซี พี โอ เนี่ย ตอนที่ผมไปอยู่ที่นู่นเนี่ยในช่วงทริปล่าสุดเนี่ยก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างแรง นะครับจริงๆแล้ว Art Trader เราเราชอบนะครับในแง่ของการปรับตัวลงก็แรงแต่ว่าการปรับตัวลงแรงนั้นมันจะเกิด opportunity อะไรบ้างในแง่ของการลงทุนนะครับ เพราะยิ่งปรับตัวลงมากเท่าไหร่ ถ้าเราสามารถที่จะเข้าไป action ก่อนที่ตลาดจะ move นะครับหรือมีการเปลี่ยนทิศทางจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ ในสิ่งที่เราเราจะได้ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไร หรือว่าการลงทุนก็ตาม เราก็จะแน่นอนครับจะนำมาซึ่ง benefit หรือว่าผลตอบแทนของตัวนักลงทุนเองนะครับที่ที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีการแชร์ไอเดียเรื่องมุมมองนะครับของของตลาดหลักทรัพย์ บ้านเรานะครับแล้วก็วิธีการในการเทรดในเชิงของตัว spread นะครับซึ่งต่างประเทศใช้กันเยอะมาก ก็จะเป็น spread ที่ ผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวนักลงทุนเองเนี่ย สามารถที่จะลดทอนนะครับความผันผวนหรือความกลัวในแง่ของจิตวิทยาการลงทุนไปได้ในระดับหนึ่งนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่ง แล้วก็ในช่วงท้ายของงานนะครับเราก็จะมีการแนะนำโครงการนะครับ Global Trader ซึ่งจะ นำพาตัวนักลงทุนนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนในต่างประเทศโดยเราจะสตาร์ทที่ที่มาเลเซียเนี่ยไป มาแนะนำนะครับว่า อาจจะมีหลังจากรับชม YouTube หรือจาก Facebook ที่ผมพาไปไปเที่ยวแล้วเนี่ยเออเกิดมีนักลงทุน บางท่านเนี่ยสนใจอยากจะไป เดินเขาเรียกว่าเดินตามรอยนะครับเพื่อไปศึกษาหรือว่าไปลงทุนในต่างประเทศเราต้อง มีอะไรบ้างนะครับในทริปเนี่ย ในทริปหลักๆนะครับที่เราได้รับความอนุเคราะห์จากทางตลาดหลักทรัพย์ก็คือ การเข้าไปใช้สถานที่ของเขานะครับตลาดหลักทรัพย์มีของที่มาเลเซียเนี่ยมี ห้องฝึกอบรมเยอะมากนะครับ คงคล้ายๆตลาดบ้านบ้านเรานะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยเวลลิ่งที่จะเปิดเปิดให้นักลงทุนอย่างเราเนี่ยใช้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ ในทริปเนี่ยนะครับผมได้ ได้ขอนะครับของตลาดหลักทรัพย์ว่า เราอยากจะไปเนี่ยเราไม่อยากจะไปแบบ เขาเรียกว่าไปเดินเดินดูดูแต่เราอยากจะ ไปอบรมได้รับการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับซึ่งตลาดหลักทรัพย์ก็ ก็เห็นว่า ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงถ้าเกิดนักลงทุนที่มีความตั้งใจจริงเขาก็ยินดีจะจัดคลาสให้โดยเป็นคลาสสองหรือสามวันนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยเวลาเราเดินทางไปที่มาเลเซียนะครับถ้าเราจะไป flight เช้าสุดนะครับ flight ก็จะออกประมาณ หกโมงสี่สิบห้า หรือ เจ็ดโมงขึ้นกับสายการบินนะครับ จากนั้นเมื่อไปถึงที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเราจะใช้เวลา ไปถึงเป็นเวลาที่นู่น local time ประมาณ สิบนาฬิกาบวกลบนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาในการเดินทางสองชั่วโมง แต่ว่าเนื่องจากเวลาของเขาเนี่ยจะเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนั้นก็คือมันเหมือนว่าเราก็จะใช้เวลาในการเดินทางไปจริงๆสามชั่วโมง นะครับก็คือเวลาเขาหลีกกว่าเราหนึ่งชั่วโมง ไปถึงนู่นสิบโมงในเวลาเขาใช่ไหมครับกว่าเราจะเคลียร์อะไรเสร็จก็คงประมาณสัก สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงจากนั้นเนี่ย เราก็จะตรงไปเพื่อรับประทานอาหาร เที่ยงกันก่อนตามสไตล์นะครับผมผมคิดว่าทริปถ้าเกิดสนใจจะไปด้วยกันก็อาจจะ แนะนำเป็นอาหาร local นะครับซึ่งซึ่งรสชาติวันแรกก็เอาแบบ เอาคนไทยกินอร่อย คนต่างประเทศชอบอะไรประมาณนี้ดีกว่า เมื่อทานรับประทานอาหารเสร็จในวันแรกเนี่ยเราก็จะเข้าไปที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับทาง ผู้บริหารเขาก็จะมา welcome เราพร้อมแนะนำตัวตลาด เราจะใช้เวลาในส่วนนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้เรารู้ภาพรวมเอ้ยหนึ่ง สามชั่วโมงนะครับเพื่อให้เรารู้ภาพรวมตลาดดียิ่งขึ้น เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการบรรยายสรุปเป็นช่วงๆนะครับ จากนั้นก็ พักผ่อนแล้วก็แล้วก็กินดินเนอร์ตามเลยนะครับ ก็ไปกินดินเนอร์กัน ตอนเช้าอีกวันหนึ่งก็จะเป็นตอนเช้าทั้งวันนะครับ วันที่สองก็จะพูดถึงเรื่อง การลงทุนในเชิงลึกนะครับ บรรยายโดยตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ดึงเอาผู้เชี่ยวชาญบางส่วนจากตัวโบรกเกอร์มานะครับ เพื่อบรรยายหนึ่งวันเต็มนะครับ เพื่อให้เรารู้ภาพรวมตลาดท่านคิดว่าน่าจะเพียงพอ แต่ถ้าใครอยากจะ in deep ก็ request มานะครับ อีกครึ่งวันและหนึ่งวันผมจะสอนทางด้านเทคนิคให้ โดยใช้สถานที่ของเขา นะครับ เมื่อเราได้องค์ความรู้เบ็ดเสร็จ คุณก็จะได้ไอเดียบางอย่างที่คุณคิดว่าน่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในประเทศนั้นๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการช้อปปิ้งหรือการเที่ยว ในช่วงเย็นเราก็จะพาไปดินเนอร์นะครับในที่ที่มันแปลกๆ ที่น่าสนใจไปสัมผัสบรรยากาศความเป็นมาเลเซีย ในแบบที่ local เขากินกันนะครับ แต่ว่าก็สะดวกใจสำหรับตัว นักท่องเที่ยวด้วยคือไปในที่ที่มันสะอาด clean นะครับแล้วก็คือใครใครที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศกับผมมาก่อนจะทราบนะครับว่าสไตล์ชาร์ตมาสเตอร์เนี่ยไปเที่ยวก็คือเที่ยวสนุกกินอร่อย นะครับนั่นเป็นเกณฑ์ของเรานะครับทริปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สี่ วัน สาม คืน หรือว่า ห้า วัน สี่ คืน แต่ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมานำเสนอในในในงานวันนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็อาจจะได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยกันนะครับ โดย โดย นอกจากได้ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ยังได้มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนไอเดียด้านการลงทุนด้วยนั่นเป็นคร่าวๆนะครับ ก็วันนี้น่าจะนักลงทุนน่าจะได้ไอเดียอะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้ติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ